ดันดันดันห้าพันอุ๋งอิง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  <laughs> ห้าพันห้าพันลูกห้าพันอุ๋งอิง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  เป็นงานแข่งเรือค่ะ งานอะไรให้ชมฟรี เป็นงานแข่งเรือทาง ทางอำเภอเพิ่นเป็นผู้จัดงานนะคะ ก็เลยเป็นงานให้ชมฟรี เพิ่นมีงานมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบห้ากันยายน มื้อนี้มื้อสุดท้ายค่ะพี่น้องคะ เป็นงานประเพณีแข่งเรือยาวของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อ่า ลำโพงพักแล้วพี่น้อง ถ้าลำโพงพักสาวน้ำยืนก็สิย่างกลับไปเบิ่งหน้าเวทีอีก อีหลามาฮอดแล้ว อีหลาอยู่หม่องใดนี่ไง รถอยู่ตรงนี้นี่ไง รถอีหลามาแล้ว พี่น้องคะมาแล้วมาแล้ว นี่ไง นี่ไงสวัสดีค่ะเอื้อยจ้า นี่เด้ลูกสาวอยู่นี่เด้พี่น้องนี่ เข้าตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยลูกสาวมาแล้ว พี่น้องลูกสาวมาแล้วค่ะ อีหลาอุ๋งอิงมาแล้วน่าจะแต่งตัวมาเลยจ้าเขาเขาป้องใดนี่ป้องนี่บ่เขาหลังบ่
เขานั่นน้องบอกว่าสิยางสิยากไหมคะ
เขาด้านหลัง ด้านหลังบ่ไปบ่ได้เด้ล่ะพี่หน่อยไปบ่ได้คือพวกเขานี่เลย เดินเข้าบ่ไปพี่น้องตามอีลาไปอ่า
เช็คอินก่อนบอก
ให้สาวน้ำยืนตามอีลาแม่นบ่พี่น้องว่าแต่ตามอีลาสิเป็นหมื่นว่าซั่นเสื้อก็นะถ่ายล้อรถอุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นหมื่นได้นี่ถ่ายล้อรถอุ๋งอิงซื่อๆก็ได้ยอดวิวเป็นหมื่นได้นี่อ่าขอบคุณค่ะอุ๋งอิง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 เดี๋ยวสิพาตามอีหลาไปด้านหลังนะคะจ้ะไปไปตามตามพี่น้องว่าตามว่าสั่นตามค่ะพี่น้อง สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่าน อืมหามองจอดรถว่าท่านใดพี่น้องเดี๋ยวเด้อกำลังตามไปตาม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  <laughs> มามาพี่น้องตามมาเด้อเอิ้นกันมาค่ะพี่น้องนี่ตามอีหลาไปนี่อ่าพูดน่ะตามตามเพิ่นว่าตามอยู่ค่ะแต่ขาสั่นยางบ่เร็วพี่น้อง <laughs> อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อ่ามาตามตาม
ตามผู้ใดน้อมา
ตามอุ๋งอิงจ้าห้าพันสองร้อยสามสิบคนมาตามล้อรถอีหลาอุ๋งอิงเนี่ยมา มาตามมานี่นี่อีหลามาแล้วพี่น้องค่ะมาแล้วมาแล้วเย้ <laughs> ผ่านห้าพันแล้วเย้ขอบคุณค่ะ
จอดนี่ได้บ่
จ้ะ ได้
ถอยถอยหนีพระเอกเนี่ยถอยจอดหนีเลย เอาไปได้หันก็ได้ซะนะ
เข้าไปในหันก็ได้
ถอยถอยจอดหนีดีกว่ามันติดไม่บ่
จอดนี่แล้วบ่มีรถเข้าออกบ่ มีรถเข้าออกบ่
บ่บ่มีดอกเขาไปเลยจ้ะ
คือบ่เข้าไปจอดด้านในเลย จะออกยากแม่นบ่
ยามมันกลับเห็นบ่เมื่อกี้แต่รถขนอุปกรณ์จ้ะ
หาหม่องจอดรถบ่ทันได้พี่น้องใจเย็นๆ หกพันแล้วเย้ดันไปให้ถึงหมื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจอบอีหลา <laughs> เอาจอบอีหลาพี่น้องค่ะ อีหลาอยู่ในรถตอนนี้ เอาดันไปให้ถึงหมื่นค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หกพันสองท่าน โอ้อุงอิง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  อุงอิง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 ดันไปให้ฮอดหมื่นพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สามพัน โอ้ย หกพันสามร้อยหกสิบเอ็ดท่าน ขอบคุณค่ะ ดัน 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 อีหล่า แมนจอดหลังมีกละเดินเอาดีกว่าเนาะ อ่า พอ พอ พอเอกกลับรถนี่บ่ อ่า เปลี่ยนใจพี่น้องจะไปเข้าทางปากทางเข้าแล้วบัดตานี้เพราะว่า หาหม่องจอดรถบ่ได้ เออจอดหลังมิก หลังเครื่องเสียง หลังมิกเซอร์ หกพันเจ็ดร้อยแปดท่าน ขอบคุณค่ะที่ช่วยแชร์ ขอบคุณค่ะ แชร์ไปบอกว่าอุ๋งอิงมาแล้วค่ะ ติดบวกด้วยค่ะเมื่อคืนเนี่ย ชีวิตติดบวกนะคะ อุ๋งอิงเมื่อคืนนี้ <laughs> นั่นเนี่ยทะเบียนรถแปดแปดหกห้าค่ะ ติดบวกเมื่อคืน <laughs> อุ๊ย หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดท่านแล้วดันให้ถึงหมื่นค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้ว แม่หน่อยแม่หน่อยบ๊ายบายให้ละหุ่น <laughs> จ้ะมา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 
ไอ้เบิ่งก็ได้
ถ่ายคลิปได้ดี ตามหน่อย เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ท่านดันให้ถึงหมื่น ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยหักเด้หักพวกเจ้าเทเด หักเทเดพี่น้องเอ่ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณได้หลาย ให้ไล่ถึงหมื่นน้ำเพิ่นแน่จักเทือแน่เถอะเพิ่งเคยมีเทือหนึ่ง ให้ถึงเด้อพี่น้องเด้อ
ยื่นเสือฮอดหมื่นเลยครับเอาเอาไปครับใส่กันครับดันของแม่นยื่นให้ฮอดจักหมื่น
ขอบคุณช่องใดค่ะฝากแน่ค่ะ
ผมช่อง
คนบ้านทุ่งอ่า Channel ค่ะ จ้า จ้า อืม เดี๋ยวให้น้องลงรถก่อน
เดี๋ยวครับไอ้น้องลงรถไปรอ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านดันให้ถึงหมื่นนะคะ
เอาครับซอยกันซอยกัน
อีหลามาแล้วบอกพี่น้องเข้าไปค่ะ แช่ไปพี่น้อง อีหลามาแล้วนะคะ
ทั้งหลังพี่เด้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี พลังบวก
อยู่คนครับเตรียมเลยถามมาถ่ายรูปน้ำเตรียม
ขอบคุณ เอฟ ซี พลังบวกทุกท่านค่ะอุ้ยพี่น้องเลยถ่าถ่ายรูปพี่หลา พุ่น เบิงเบิงเบิงพี่น้องเข้ามาถ่าถ่ายรูปนำ
ขอให้เบิ่งเลยนะ
ใจเย็นๆหาหมองลงมาท่านใดอยู่ อีหล่าหาหมองลงบ่ทันใดพี่น้องใจเย็นๆค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านดันไปให้ถึงหมื่นค่ะขอบคุณค่ะ เอา เจ็ดพัน แปดพัน เร็วพี่น้อง แปดพัน ค่ะ ตอนนี้เบิ่งพี่น้องเขาถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งอยู่ไหนไม่ได้
อืมถ่ายซุปตาหน่อย แปดพัน แล้วขอบคุณค่ะ แปดพันเจ็ดสิบหก ท่านขอบคุณค่ะดันไปหอดหมื่นพี่น้องดันไปหอดหมื่น ขอบคุณนะคะขอบคุณในหลายเด้อจะเป็นเทือที่สองสำหรับการไล่สดที่สาวน้ำยืนจะมีคนเบิงถึงหมื่นถ้ามือนี่ทอดนี่พี่น้องคะจะอู้จะสิว่าจังได <laughs> ขอบคุณมาก เทือแรกนั้นอีหลารับรางวัลน่ะสาวน้ำยืนไล่มือนั้นถึงหมื่นวันนี้จะถึงหมื่นไหมมาลุ้นนะคะถ้าถึงหมื่นนี่ตื่นเต้นแห้งได้นี่พี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก แปดพันสามร้อย แล้วพี่น้องคะ ซอยกันซอยกันนี่ เอฟ ซี มาถ่า เอฟ ซี มาถ่า มาเลยค่ะดันไปขอบคุณค่ะยัง ยังตกลงหาหมองจอดบ่ท่านใดพี่น้อง
เข้าได้เข้าแล้วผมก็จะเข้าไปก่อน
จริงๆน่าจะจอดหลังเครื่องมิก แปดพันห้าร้อย พี่น้องค่ะ แปดพันห้าร้อย เต็นท์ไอไอไอล่มล่มล่มเป็นหยังบ่คะ ล่มเป็นหยังบ่ <laughs> เออเออ ได้เนาะได้เนาะได้เนาะโอเคโอเคอ้าวขอบคุณค่ะ
ตามตามเขาตาม
ครับในวัดห่วงเด้อในวัด
ย่างมาบ่ จอดนี่บ่ได้บ่นี่ <laughs> ย่างเอาซะอีหล่าเอ้ยให้พ่อเอกเอารถไปไว้หมองใหม่เนาะ
จอดในวัด
ให้อีหล่าย่างเข้าไปซะสิง่ายกว่า
ในวัดไก่เนี่ยอยู่ในยาง
ให้พ่อเอกไปจอดรถแล้วก็ย่ามจะออกจะเอารถมาหับเนาะ
ครับแม่น
เพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดพี่น้องมันแคบแคบพี่น้อง
ตรงนี้เพียงกันนี่
ย่านคนเป็นลมอยู่ค่ะมื้อนี้เพราะว่าเหงื่อมาเต็มแล้วพี่น้อง เก้าพัน กว่าแล้วตอนนี้ถึงหมื่นไหมมาเลย
เออไปนะครับนี่น้องเขาแล้ว
เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ท่านขอบคุณค่ะ
เนี่ยแล้วสิถอย
มือหนึ่ง
แล้วสิถอยบอระวังรถด้วยค่ะ
อุ้งอิงอุ้งอิง นี่ละรถน้องอุ้งอิงอ่ะ
เก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ท่านขอบคุณค่ะที่ดันซอยกันเพราะเอหาหมองจอดรถว่าท่านใดพี่น้อง
ไปยัง
นี่ทางลัด
ทางลัดกันนะ
เก้าพัน แล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะขอหมื่นหนึ่งนะคะเด้อขอหนึ่งหมื่นคนค่ะเป็นกำลังใจนะคะ เป็นเทือที่สองของการไลฟ์สดที่มียอดคนเบิงถึงหมื่น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกสาวมาแล้วมาแล้วจ้าพี่น้องแต่หาหมองจอดรถพอท่านใดใจเย็นๆค่ะ เก้าพันหกร้อย เก้าพันหกร้อย มา
ที่เราอยู่รถขายอยู่
ระวังรถด้วยจ้า เอาอวยหนามาเบิ่งพี่น้องเฮานำค่ะ ตอนนี้มาถ่ายอีหลา คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย ตามตามพี่น้องว่าจ้านี่อ่ะ ไป ไปไปลูกขึ้นไปให้ได้เออนี่จอดนี่ล่ะแม่น
มันดีตอนได้เบิ่งได้ตอน
ตามไปแล้วพี่น้องเอ้ย จืนจืน มาแล้วมาแล้ว อีหลาเฮามาแล้วพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เหลืออีกสี่สิบคนหนึ่งหมื่นค่ะพี่น้อง
ดีใจกับแม่ยืนครับ
ขอบคุณค่ะหนึ่งหมื่นแล้วแม่นบ่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปไปไปบ้านทงชาแนลมาตอนนี้ อ๋อจ้ะ ขอบคุณหนึ่งหมื่นคนค่ะ ผู้ชมตอนนี้ขอบคุณค่ะ อีหลาจะลงรถมองนี่ละ พี่น้องของกระทาลูกสาวมองนี่ละ จ้า